Roy Mustang ตัวละครที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่กลับซับซ้อนกว่าที่เห็น Roy Mustang คือหนึ่งในตัวละครสมทบที่มีมิติมากที่สุดในอนิเมะแนวโชเน็นเลยก็ว่าได้ เมื่อแรกเห็นเขาเป็นตัวละครที่หยิ่งยโส และเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน แต่เมื่อเรื่องราวใน Fullmetal Alchemist Brotherhood ดำเนินไป เราก็จะค่อยๆ ได้เห็นความซับซ้อนทางศีลธรรมที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีเหล่านั้น เบื้องหลังบุคลิกที่ดูร้อนแรง คือชายที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จากบทบาทของเขาในสงครามอิชวาลและความโหดร้ายที่เขาไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ Roy Mustang จึงต้องหาทางรักษาสมดุลระหว่างความทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นผู้ปกครอง และหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่อผู้คนของเขา ความสมดุลระหว่างความยุติธรรมและอัตตาทำให้ Roy Mustang เป็นตัวละครที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เขาเป็นคนที่สามารถโหดร้ายได้อย่างไร้ความปราณี แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีเมตตาอย่างลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ส่วนตัวของเขากับคนรอบข้าง ยังช่วยเติมเต็มมิติให้กับตัวละครนี้ได้ดีอีกด้วย ความผูกพันของเขากับริซ่าฮอกอายเป็นสิ่งที่คอยยึดเหนี่ยวเขาไว้กับความเป็นจริง และความสัมพันธ์ของเขากับสองพี่น้องเอริก ก็เผยให้เห็นด้านที่อ่อนโยนและเปราะบางของเขา ที่แสดงให้เห็นว่า Roy Mustang ไม่ใช่ฮีโร่ผู้แสนดี หรือตัวร้ายที่ชั่วร้าย แต่เป็นเพียงมนุษย์ที่เต็มไปด้วยข้อบกพร่อง ซึ่งทำให้เขามีความเป็นมนุษย์สูงมาก และน่าติดตามอย่างไม่น่าเชื่อเลย